สวัสดีค่ะท่านผู้ชมติดตามรายการข่าวประจำวันจาก AEC ที วี กันได้นะคะ
สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัด ติดตั้งแอร์บ้าน แอร์โรงงาน ติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิด ติดต่อสอบถามได้ที่ เลขที่ ยี่สิบทับหนึ่ง ซอย สิบเจ็ด ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด หก แปด สี่ ห้า เก้า ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด ศูนย์ สี่ สอง สอง
สนับสนุนโดย ผงสีฟันสมุนไพรทงอี สรรพคุณใช้กับฟันขาวสะอาดทนทาน กลิ่นหอมชื่นใจ ปริทน การปวดฟัน รำมะนาด ฟันโยก ฟันคลอนบรรเทาได้ เพื่อฟันขาว ราคาพิเศษเพียง ขวดละ หนึ่งร้อย บาท สมุนไพรแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่าจัดส่งถึงหน้าบ้านท่านเพียง สี่สิบ บาท สั่งซื้อได้ที่โทร ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด หก เจ็ด ห้า หนึ่ง สาม เจ็ด หก แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ ห้า ศูนย์ สอง สาม สอง ศูนย์
ยาสีฟันสมุนไพร ทงอี ดิฉันใช้ประจำค่ะ
ประธานวุฒิสภาเปิดงานวันเด็กแห่งชาติ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ขอให้เด็กเยาวชนรู้เท่าทันเทคโนโลยี รักษาสิ่งแวดล้อม และปกป้องอธิปไตยของชาติ พร้อมเปิดห้องประชุมให้นั่งเก้าอี้ประธานวุฒิสภา มอบเป็นของขวัญสุดพิเศษ ณ สำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา อาคารรัฐสภา สำนักงานเลขาธิการวุฒิสภาจัดงานฉลองวันเด็กแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ใต้ร่มพระบารมีแม่ฟ้าของแผ่นดิน โดยมีนายมงคลสุรสัจจะ ประธานวุฒิสภาเป็นประธานในพิธีเปิด พร้อมด้วยสมาชิกวุฒิสภา นางปัณณิตาสถานไตรภพ เลขาธิการวุฒิสภา และผู้บริหารสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภาเข้าร่วมงาน นายมงคลสุรสัจจะ ประธานวุฒิสภากล่าวโอวาทแก่เด็กและเยาวชนว่า เด็กและเยาวชนเปรียบเสมือนผ้าขาวที่บริสุทธิ์และงดงาม ที่จะต้องเติบโตในวันข้างหน้า ปัจจุบันการเรียนรู้ไม่มีขีดจำกัด และจะต้องได้รับการหล่อหลอมที่ดีงาม โดยวันเด็กแห่งชาติปีนี้จัดขึ้นภายใต้แนวคิด ใต้ร่มพระบารมีแม่ฟ้าของแผ่นดิน เนื่องจากประเทศไทยเจริญเติบโตขึ้นมาได้ทุกวันนี้ เพราะเรามีสถาบันพระมหากษัตริย์ที่รักและเสียสละเพื่อประชาชนชาวไทย ทำให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีมาโดยตลอด ขณะเดียวกันเด็กและเยาวชนในปัจจุบันเกิดมาท่ามกลางเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงไป จึงต้องรู้เท่าทันและใช้เทคโนโลยีให้เกิดประโยชน์สูงสุด ซึ่งผู้ปกครองต้องช่วยกันป้องกันโทษที่จะเกิดขึ้นจากการใช้เทคโนโลยีต่อเด็กด้วย อย่างไรก็ตามเราต้องช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อม เพราะความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีส่งผลต่อความเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อม และก่อให้เกิดการทำลายสิ่งแวดล้อมอย่างรวดเร็ว ดังนั้นเราจึงต้องช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อม นอกจากนี้ยังมีภัยคุกคามจากความไม่สงบต่างๆ โดยเฉพาะในพื้นที่บริเวณชายแดน ทหารต้องทำหน้าที่ปกป้องประเทศชาติ ประชาชนในพื้นที่ได้รับผลกระทบจากการสู้รบตามแนวชายแดน ดังนั้นจึงต้องมีความรักความสามัคคีของคนในชาติ ในการที่จะช่วยกันปกป้องอธิปไตยของประเทศ ซึ่งถือเป็นเรื่องที่ดีที่คนไทยให้การสนับสนุน และให้กำลังใจทหารแนวหน้าในการปฏิบัติหน้าที่ ซึ่งเป็นไปตามคำขวัญวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ว่า รักชาติ รักสิ่งแวดล้อม พร้อมรับเทคโนโลยี ซึ่งปรารถนาจะให้เด็กและเยาวชนทุกคนได้ยึดมั่นไว้ คือความภักดีต่อสถาบันหลักของชาติ รู้จักกตัญญูรู้คุณต่อบิดามารดา ผู้มีพระคุณและครูอาจารย์ ตลอดจนมีจิตใจรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อม พร้อมรับมือต่อการเปลี่ยนแปลงด้านดิจิทัล เปิดมุมมองสู่โลกยุคใหม่ เพื่อให้เด็กและเยาวชนสามารถเติบโตเป็นพลเมืองดีของประเทศที่มีคุณค่าได้อย่างภาคภูมิใจ สำหรับงานวันเด็กแห่งชาติครั้งนี้ จัดขึ้นภายใต้แนวคิด ใต้ร่มพระบารมีแม่ฟ้าของแผ่นดิน เพื่อร่วมถวายความอาลัยแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ โดยเฉพาะด้านการพัฒนาเด็ก เยาวชน และคุณภาพชีวิตของประชาชนชาวไทย ตลอดจนเป็นแบบอย่างในการปลูกฝังคุณค่าความเสียสละ ความเมตตา และความรับผิดชอบต่อสังคมแก่เยาวชนโดยเชิญชวนน้องๆ เข้าร่วมกิจกรรมการเรียนรู้และสร้างสรรค์หลากหลายรูปแบบ เพื่อเสริมสร้างประสบการณ์ตรง และความเข้าใจในบทบาทหน้าที่ของรัฐสภา รวมถึงการปลูกฝังจิตสำนึกประชาธิปไตยให้แก่เด็กและเยาวชน ได้แก่ กิจกรรมนั่งเก้าอี้ประธานวุฒิสภา ณ ห้องประชุมวุฒิสภา เพื่อเรียนรู้กระบวนการทำงานของฝ่ายนิติบัญญัติฐานกิจกรรมตามรอยพระราชกรณียกิจ แม่ฟ้าของแผ่นดิน กิจกรรมฮีโร่ตัวจิ๋วพิทักษ์โลกสีเขียว ส่งเสริมการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม กิจกรรมเอ็กซ์ไซส์สไตล์สายย่อเพื่อส่งเสริมสุขวาวะ กิจกรรมนักสืบโภชนาการ เพื่อสร้างความรู้ด้านโภชนาการที่เหมาะสมตามวัย ซึ่งนอกจากจะได้รับความสนุกสนานพร้อมรับของรางวัลมากมายแล้ว ยังเป็นการส่งเสริมให้เด็กและเยาวชน มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับวิวัฒนาการการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข บทบาทหน้าที่และอำนาจของวุฒิสภาตามบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญ แล้วยังส่งเสริมให้เด็กและเยาวชน มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ กล้าคิดกล้าแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการเมืองการปกครอง นำไปสู่การเป็นพลเมืองดีตามวิถีประชาธิปไตยของสังคมอีกด้วย
ใจดีครับท่านประธานวุฒิสภาจะได้มาจับรางวัลพิเศษในพิธีเปิดให้กับ
จงจับไหล่ครับ หากเรากำลังมีสุขหมดเรื่องทุกข์ได้ได้ทุกสิ่งมัวประวิงอะไรกันเล่าจงจับไหล่ครับ
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
สวยตั้งแต่ปลายนิ้ว คิ้วถึงขนตา
ผิวใสอย่างเป็นธรรมชาติ ผ่อนคลายทุกสัมผัสในทุกบริการ จองคิววันนี้แล้วคุณจะหลงรักตัวเองมากขึ้น ช่างเมย์ ศูนย์ แปด หก สาม แปด หนึ่ง สอง หก ศูนย์ หนึ่ง ครูจ๋า ศูนย์ แปด ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ ห้า ห้า
ขอบคุณที่ติดตามสถานีและกดติดตามจะได้ไม่พลาดรายการดีๆนะคะขอบคุณค่ะ